สวัสดีเพื่อนๆชาว Thailand Football Boots Review นะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับการ รีวิวรองเท้านะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยตรงที่ว่าวันนี้ผมจะมาทำการ Preview ซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำการรีวิวแบบเต็มๆอีกทีในส่วนของบทความแล้วก็อาจจะมีวิดีโอด้วยในตอนหลังนะครับ เพื่อเป็นการ ตัดทอนวิดีโอให้มันสั้นลงไม่น่าเบื่อมาก ไม่ยืดเยื้อจนเกินไปนะครับ วันนี้เราจะมา Preview เจ้า Umbro จะพูด specially Umbro GT2 Pro นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าสายความเร็วของค่าย Umbro เป็นรองเท้ารุ่นท็อปนะครับที่นักเตะมืออาชีพอย่าง Kyle Walker เนี่ยใส่มาเป็นเวลา 3 ปีเต็มนะครับ กับเจ้า รองเท้าสายความเร็วของ Umbro นะฮะรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าใน สิ้นปี 2012 เนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนไปใส่ สาย Power ซึ่งเป็น Nike T90 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมก็ยังไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่ว่าเขาใส่อะไรแต่ว่าน่าจะเป็น T90 นะครับ แต่ว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เขาเคยใส่มาเป็นเวลา 3 ปีเต็มๆนะฮะ ความพิเศษของมันก็คือว่า มัน ค่อนข้างจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Nike พอสมควรนะครับ Nike Mercurial พอสมควรดูจากลักษณะรูปทรงแล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า Umbro เนี่ยถูกซื้อ Take Over ไปโดย Nike นะครับตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปี 2012 นะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าที่ Umbro ผลิตออกมาในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็จะมี อิทธิพลมาจาก Nike พอสมควรนะฮะ ดูจากรูปทรง เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะคล้าย Nike Mercurial Vapor ค่อนข้างมากนะครับ วันนี้เราจะมาดูวัสดุของรองเท้าก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ วัสดุส่วน upper ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น Teijin microfiber เพียงชิ้นเดียวนะครับ หลายๆคนคงได้ยินคำว่า Teijin microfiber นะครับ อาจจะถามว่ามันคืออะไรนะครับ Teijin microfiber คือเป็นหนังสังเคราะห์ที่มีคุณภาพสูงนะครับ ผลิตจากญี่ปุ่นนะครับ มีความเบาและทนทานและสามารถปรับเข้าหารูปเท้าของเราได้ง่ายกว่าหนังสังเคราะห์ ซึ่งเจ้าหนังสังเคราะห์ทั่วๆไปที่ไม่ใช่ Teijin microfiber เนี่ยอาจจะมีความแข็งกระด้าง แล้วก็มีผิวสัมผัสที่อาจจะไม่ได้เป็นธรรมชาติมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านี่คือความพิเศษของมันก็คือใช้ Teijin microfiber ซึ่งมีคุณภาพสูงมากๆนะครับ มาทำการตัดเย็บโดยใช้เพียงชิ้นเดียว ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ส่วน upper ทั้งหมดจนมาถึงส่วนท้ายนะครับ ก็จะเป็นการเย็บตรงนี้ รอบๆรองเท้าก็จะไม่มีการ รอยปะติดปะต่ออะไรทั้งสิ้นนะฮะ สีสันรองเท้าก็จะมีความจี๊ดจ๊าดเป็นอย่างมากในรองเท้าสาย ความเร็วลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้มาดูตรงส่วนของการร้อยเชือกฮะ การร้อยเชือกของรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็นลักษณะของการร้อยเชือกแบบเอียง เอียงเข้าไปข้างๆ เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ของทาง instep หรือว่าข้างเท้าด้านในให้มากขึ้นนะครับ ลักษณะการร้อยเชือกแบบนี้เขาเรียกว่า off center lacing system นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาพูดในตอนต่อๆไปว่า ส่วนประกอบของรองเท้าฟุตบอลเนี่ยเขามีการเรียกว่าอะไรบ้างอย่างเป็นทางการในภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะมาตอนต่อไปติดตามชมแล้วกันนะครับ เป็นการร้อยเชือกแบบเอียงข้างนะครับ เห็นหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นทำให้พื้นที่ตรง instep นะครับ หรือว่าข้างเท้าด้านในเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ เชือกนะฮะ มีลักษณะแบนนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่ช่วยในการ support เชือกไม่ให้มันไถลไปมานะครับ แล้วก็ป้องกันการเสียดสีระหว่าง เท้าด้านบนกับ ตัวเชือก แล้วก็ ตรงลิ้นนะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือลิ้นรองเท้านะครับ มีลักษณะที่บางมากบางมากๆนะฮะ ถ้าดูเห็นไหม เทียบกับนิ้วผมนะฮะ บางมากๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะช่วยทำให้เรื่องของการสัมผัสบอลอะไรต่างๆเนี่ย เป็นไปได้อย่างธรรมชาติมากๆนะครับ ตรงส่วนของ Sockliner นะครับ แล้วก็ Heelliner ตรงนี้ก็จะเป็น หนังสังเคราะห์ อย่างที่บอกไป Teijin microfiber เหมือนกันทั้งชิ้นเข้ามาตรงนี้เลย แล้วอาจจะมี support ข้างในสักนิดสักหน่อยนะฮะ ให้มันรู้สึกว่านิ่มนวลเวลาสวมใส่นะครับ เรื่องของลายต่างๆก็จะอย่างที่เห็นนะฮะ จะมีลักษณะเป็นเงางามนะครับ มีความมันเงา นะฮะ แล้วก็จะมีลาย Umbro ซึ่งเป็น diamond อย่างนี้ เป็นสัญลักษณ์ของ Umbro นะฮะ เสร็จแล้วก็จะ fade นะครับ fade มาทางนี้เป็นสีเข้มนะครับ ซึ่งต้องพูดตรงๆว่า จากวิดีโอเนี่ย ตอนนี้มันเป็นเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ถ่ายในห้องที่มีแสงนีออนเนี่ย มันอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ในวิดีโอ แต่ว่าของจริงผมว่าสีมันจี๊ดมากๆนะฮะ ด้านข้างเท้าด้านนอกก็จะเป็น ตรา Umbro ที่ ยังไงอะเป็นนูนอะเป็น3มิตินะครับ แล้วก็มีคำว่า อะไรเอ่ย Umbro GT ปั๊มอยู่ตรงนี้ นะครับ คราวนี้มาดูตรงส่วนของ Sole Plate นะครับ หรือว่า Sole กันบ้างนะครับ Sole Plate ก็จะเป็นพลาสติก TPU นะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมาก ไม่ต้องกลัวมันจะหักนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปเล่นสนามหญ้าเทียม หรือว่าสนามก่อสร้างที่ไหนก็คงจะไม่หักแน่นอน เพราะว่าเป็นพลาสติก TPU นะครับ บางคนถามมาว่า TPU นี่คืออะไรเหรอ TPU คือ Thermal Polyurethane นะครับ ซึ่งก็คือ การใช้ความร้อนในการ ยังไงอะฉีดพลาสติกให้เป็นรูปอย่างนี้นะฮะ พอ ผ่านกระบวนการทั้งหมดมา มันก็จะกลายเป็นพลาสติกแข็งที่เป็นรูปทรง ซึ่งมีความทนทานเป็นอย่างมากนะครับ ลักษณะของ stud pattern นะครับ ก็จะมีลักษณะการวางพื้นที่ แทบจะเหมือน Nike อะไรอะ T90 Laser เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า Umbro ก็ อยู่ภายใต้การควบคุมของ Nike ในช่วงระยะเวลา 2007 ถึง 2012 ทำให้อิทธิพลของการออกแบบเนี่ยมันส่งผลมาถึง Umbro แบบเต็มๆนะฮะ ถ้าเกิดใครใช้ Nike T90 Laser อยู่ก็จะรู้ว่า ลักษณะการวางของ Stud Pattern เนี่ย คล้ายกันมากเลยทีเดียว นะครับ แต่ว่าความพิเศษของรองเท้าคู่นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดมองชัดๆตรง ส่วนของ forefoot นะครับ หรือว่าฝ่าเท้าส่วนหน้าเนี่ย ตรงนี้นะฮะ ที่เห็นข้างในตรงนี้จะมีการเสริม Carbonfiber เข้าไปด้วย เพื่อช่วยในการสปริง หรือว่าการ sprint เท้า sprint ตัวไปข้างหน้านะครับทำให้ เราสามารถ วิ่งไปข้างหน้าได้มากขึ้น ก็คือพูดง่ายๆว่าออกแบบมาเพื่อวิ่งเพื่อ sprint ว่างั้นเถอะ ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของสายความเร็วอยู่แล้วนะครับ มีอะไรอีกไหมอ้อลืมไปนะฮะ insole นะครับ insole กับรองเท้าราคาเท่านี้นะครับ แต่ว่าคุณภาพระดับท็อปจริงๆ พรีเมียมมากนะฮะ insole สามารถถอดได้นะครับ removable นะครับ มีลักษณะเป็นโฟมบางนะฮะ แล้วก็เบามากๆนะครับ มาพร้อมกับ poron ตรงส้นเท้าแล้วก็ฝ่าเท้าด้านหน้านะครับ สามารถ ถอดเข้าถอดออกได้ แล้วก็มี texture ที่เป็น น่าจะเป็นผ้านะ จากที่จับดูนะครับ ซึ่งก็จากการลองเล่นมาแล้วก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับ ไม่ลื่นไถลแต่อย่างใดนะฮะ แล้วก็ตรงส่วนนี้ครับ อันสุดท้ายก็คือตรงส่วนของ heel counter นะครับ ก็จะเป็น internal heel counter ที่มีการใส่พลาสติกแข็งเข้าไปตรงส้นเท้าเพื่อป้องกันการปะทะ นะครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมของ Umbro GT2 Pro นะครับ รองเท้าสายความเร็วของ Umbro ซึ่ง ในปี 2013 นะครับ ก็มีสีใหม่ออกมา น่าจะเป็นสีเขียวส้มหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะ สามารถหาดูได้ตาม Super Sport แล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ ราคาประมาณ 3,900 บาท แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีนี้เนี่ยกำลังเซลล์อยู่นะครับ หรือว่าถ้าเป็นสีอื่นก็กำลังเซลล์อยู่ ซึ่งบอกได้คำเดียวว่า คุณภาพระดับนี้ พรีเมียมขนาดนี้ ไปหาซื้อเถอะนะครับ รองเท้าโคตรท็อป แต่ราคาถูกนะฮะ ถ้าทำใจเรื่องแบรนด์ได้ก็ไม่ต้องคิดมากไปจัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการรีวิวอีกทีหนึ่งแบบเต็มๆนะครับ กับบทความแล้วก็อาจจะมีวิดีโอผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูรีวิวอื่นๆของผมนะครับ ที่พูดไปแล้ว หรือว่าเรื่องไร้สาระต่างๆ สามารถเข้าไปเช็คได้ที่ เว็บบล็อกของผม ซึ่งก็คือ thfootballbootsreview.com นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ thfootballbootsreview.com นะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูที่ YouTube Channel นะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่แฟนเพจก็ได้นะครับ ก็จะมีการอัปเดตอยู่สม่ำเสมอนะครับ และติดตามผมได้ครั้งหน้าต่อไปนะครับ กับวิดีโอตอนต่อไปนะครับ กับ Thailand Football Boots Review ครับ สวัสดีครับ